สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้กลับมากับเอฟอีกแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาในหัวข้อแปลกใหม่นะคะ มาในหัวข้อ โซเมทนะคะ โซเมท บทที่หนึ่งนะคะ เป็นหัวข้อเกี่ยวกับการแรนดอมไพ่ การสุ่มไพ่ ความคิดความรู้สึกของคนที่เป็นโซเมทของเรา โซเมทก็คือเนื้อคู่นั่นแหละค่ะนะคะ มาดูกันเลยว่า มีอะไรที่เราจะต้องรู้บ้างเกี่ยวกับเขานะคะ มาดูกันเลยว่าตัวตนของเขาในเวลานี้จะเป็นยังไงบ้าง คลิปนี้เป็นสำหรับทุกๆคนที่มีโอกาสได้กดเข้ามาดูคลิปนี้นะคะ โซเมทของคุณ ตัวตนเขาเป็นยังไงบ้างคะในเวลานี้ เก้าถ้วย เก้าถ้วย รู้สึกในเวลานี้เขาจะเป็นคนที่มีความสุขอยู่นะคะ ตอนนี้เขามีความสุข หนึ่งเหรียญ เพราะว่าเขาคิดถึงใครบางคน ใครบางคนที่อยู่ในใจของเขาเสมอมา ในเวลานี้เขามีความสุขจริงๆ ที่ได้ เฝ้ามองใครบางคน นะคะ คนคนนั้นอยู่ในใจของเขาเสมอมา และแน่นอนนี่คือไพ่โซเมทของคุณ เขาคิดถึงคุณอยู่ในเวลานี้ เขาเฝ้ามองคุณอยู่ในเวลานี้ และเขาก็มีความสุขมากๆในตอนนี้ ที่ได้เฝ้ามองคุณอยู่ สามไม้เท้า เห็นไหมคะ นอนเฝ้ามองไปที่ดวงจันทร์เย็นชื่นใจ เธอช่างเป็นความสุขของฉันจริงๆเลย ไม่ว่าเขาจะเจออะไรมาบ้าง เขาไม่ได้บอกให้รู้ว่าวันนี้เขาเจออะไรมาบ้าง เขาบอกแค่ว่า ตัวตนของเขาในเวลานี้เป็นคนที่มีความสุข เพราะได้เฝ้ามองสิ่งที่ตัวเองรัก นะคะ ทีนี้เรามาดู เขาอยากจะบอกอะไรคุณบ้างคะในเวลานี้ เขามีอะไร อยากจะฝากไพ่มาบอกคุณบ้าง สิบดาบ โอ้ ความเจ็บปวด หรือการจบอะไรบางสิ่งบางอย่าง ห้าไม้เท้า สองเหรียญ สามไม้เท้าขึ้นมาอีกแล้วสามไม้เท้า สามไม้เท้าแปลว่าการรอคอยเขาอยากให้คุณรอ สี่ดาบอย่าเพิ่งตัดใจไปจากเขานะ ในเวลานี้ฉันกำลังประสบปัญหา ในเรื่องของการเงินฉันกำลังพยายามทำทุกอย่าง เพื่อยืนหยัดขึ้นมาให้ได้อีกครั้งหนึ่งชีวิตของฉันต้องแบกภาระหลายสิ่งหลายอย่างเหลือเกิน ในบางทีฉันก็คิดว่าโชคดีแล้วล่ะที่เธอไม่ได้อยู่ในชีวิตของฉันในเวลานี้เธอจะได้ไม่ลำบากใจเธอจะได้ไม่ต้องรู้สึกสงสารฉันในเวลานี้ เธอจะได้ไม่รู้สึกผิดที่ช่วยอะไรฉันไม่ได้ ฉัน กำลังเผชิญกับทุกภัย และสถานะความมั่นคงในชีวิต แต่อีกไม่นานฉันรู้ว่าฉันจะต่อสู้และผ่านมันไปจนได้เพราะเธอเป็นพลังใจให้ฉันเสมอมา สิ่งที่ฉันอยากบอกให้เธอรู้คือ บางครั้งเป็นคำขอร้อง ฉันขอร้องให้เธอ ใจเย็นได้ไหม รอฉันอีกนิดนึง บางทีฉันอาจจะมาถึงเธอช้าแต่ฉันจะมาหาเธอแน่นอน ฉันอยากให้เธอใจเย็นไว้ก่อนนะ อะไรอีกคะ เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณอีกคะ สิบถ้วย ฉันจะมาถึงเธอในเวลาที่ฉันสร้างความสุขให้กับเธอได้ ฉันจะอยู่กับเธอเป็นคนที่ทำทุกอย่างให้เธอสบายใจและมีความสุข เมื่อฉัน เคลียร์ปัญหาในชีวิตของฉันจนจบแล้วเมื่อนั้นฉันจึงจะมีเธอ เพราะฉันรักเธอเหลือเกิน รักจนกระทั่งไม่อยากมองเห็นเธอมีความทุกข์เลย และฉันจะยืนอยู่ข้างๆเธอเพื่อปกป้องเธอในวันนั้น ฉันอยากเป็นคนที่เก่งเสมอในสายตาของเธอ ฉันอยากเป็นคนที่เธอมองด้วยความภาคภูมิใจอยู่เสมอ ฉันไม่ชอบให้เธอสงสารฉัน ฉันไม่ชอบให้เธอ เอื้ออาทรหรือเป็นห่วงฉันมากจนเกินไป แต่ฉันชอบให้เธอมองว่าฉันนั้นแข็งแรงเก่งมากมายขนาดไหน ที่ เผชิญกับอุปสรรคมาได้ด้วยตัวเอง นั่นแหละสิ่งนั้นฉันจะเอามาอวดเธอในอนาคต ห้าถ้วย เธอไม่ต้องเสียใจ เธอไม่ต้องรู้สึกสูญเสียสิ่งใด และเธอไม่ต้องทุกข์ใจไปกับฉันด้วย เธอไม่ใช่คนที่ควรเสียใจ เธอไม่ใช่คนที่จะต้องสูญเสียอะไรเลยสำหรับฉัน เพราะฉันจะไม่มีวันปล่อยให้เธอไม่ได้รับอะไรเลย สี่เหรียญ เพราะฉันจะทำให้เธอได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอคู่ควร เพราะเธอเป็นสุดที่รักของฉัน มากมายเหลือเกิน เธอเป็นคนที่ฉันอยากทนุถนอม เธอเป็นคนที่ฉันอยากดูแลเอาใจใส่และปรารถนา ปรารถนาให้ได้สิ่งที่ดีที่สุดเสมอ นั่นแหละความรักที่ฉันจะมอบให้เธอ และแม้ว่าฉันจะเป็นฝ่ายรักเธออยู่ข้างเดียวก็ตาม โดยที่เธอไม่ต้องรักฉันมากมาย ขอแค่ฉันได้เป็นฝ่ายทำทุกอย่างให้เธอ นั่นแหละ ฉันคิดว่าภารกิจรักของฉันในชาติภพนี้สำเร็จแล้วนะคะ นั่นคือสิ่งที่เขาคิดกับคุณคนคนนี้เขาไม่สนใจเลยว่าคุณจะรักเขาบ้างหรือเปล่า ไม่สนใจ ไม่แคร์ แต่เขาต้องทำให้คุณรู้ให้ได้ว่าเขารักคุณ แค่นั้นแหละสำเร็จแล้วใจของเขาสมปรารถนาแล้ว ถึงได้มีความสุขแค่เพียงได้มองเห็นคุณมีความสุขแค่นั้นเขาก็มีความสุขแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่า แล้วเขาวางแผนจะทำอะไรต่อไปในอนาคตคะ เขามีแผนการยังไงบ้างในอนาคตสำหรับความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาโอ้ <laughs> The Devil The Devil โอ้ จะพูดไปก็ไม่ได้รักแบบไม่มีเงื่อนไขอะไรไปซะทีเดียวหรอกค่ะ ดูรูปนะ เขาน่าจะเป็นคนที่รักคุณแบบเสน่หาพิศวาสนะคะ อนาคตเขาวางแผนสิ่งนี้แหละ เดท จบ จบอะไร The Magician The Magician สี่เหรียญ เด็กถือไม้เท้า สามถ้วย สามถ้วย เอฟคิดว่าเขาไม่ได้อยากจะจินตนาการถึงคุณ เขาไม่ได้อยากจะแค่จินตนาการถึงคุณนะคะ ใต้สำรับหกเหรียญ เอฟไม่สามารถจะอ่านต่อไปได้เพราะว่ามันสิบแปดบวก เขาไม่ได้อยากแค่จะจินตนาการถึงคุณ เขาอยากจะจบการจินตนาการ แค่จินตนาการ แล้วก็ทำให้มันเป็นจริงนะคะ The Magician นะคะ แล้วเขาก็จะไม่ปล่อย ไม่ปล่อยคุณไปอีกแล้ว Twin Flame และ Soulmate รอบนี้พลังงานคล้ายๆกัน คือพลังงานแห่งความ จะเอาให้ได้นะ จะเอาให้ได้นะคะ สี่เหรียญไม่ปล่อยคุณให้ใครอีกต่อไปแล้ว เขาจะทำให้คุณกับเขาได้มีความสุขร่วมกันจริงๆ และเขาต้องต้องการ เขาต้องการที่จะมอบความรู้สึกกับคุณจริงๆ สร้างความรักให้มันเป็นรูปธรรมขึ้นมาจริงๆ เขาจะจบ การแค่จินตนาการ แล้วเขาจะ มาอยู่กับคุณให้ได้จริงๆ แต่ว่าขอให้รอเขาหน่อยให้เขาจัดการปัญหาในชีวิตของเขาก่อน เขามีปัญหาต้องแบกรับภาระหลายสิ่งหลายอย่างเลยในชีวิตในช่วงเวลานี้นะคะ สำหรับวันนี้เอฟขอทำนายให้เพื่อนๆชาวโซเมททุกคนเท่านี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขในชีวิตนะคะ ขอให้มีความสุขในความรักนะคะ ขอให้ความรักปกป้องคุ้มครองทุกคนเลยค่ะ สมหวังในความรักทุกคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า